ยามมื้อเช้านะคะ ทุกคนค่ะ อากาศดีพี่น้อง แดดอ่อนๆนะคะ ทุกคนนะ มื้อนี้ก็ได้เนาะ สาวเดือนพาพี่พาน้องชมบรรยากาศยามมื้อเช้านะคะ แดดกำลังออกประมาณสองโมงนะคะ สองโมงกว่านะ เบิ่งดอกไม้ดอกไหลนะคะ ทุกคน เบิ่งธรรมชาติในอ่าบ้านสาวเดือนเองนะคะ ทุกคน บ้านเช่านะคะ ทุกคน มาเบิ่งบักถั่วพี่น้องนะ เบิ่งผักเบิ่งหญ้าก็พี่น้องเอ้ยนะ บักถั่วกำลังงามนะคะ ทุกคน ถั่วพุ่มนะกำลังออกหมากเลยนะพี่น้องนะ บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยให้อีกอยู่นะคะ ทุกคนนะ นะคะ ก็อยากรกจักหน่อยเพราะว่าบักอึนะคะ ทุกคน บักอึ บักอึเป็นดอกนะคะ ทุกคนนะ นะคะ ดอก ดอกบักอึบานเต็มเลยนะคะ ทุกคนนะ สาวเดือนว่าสิมาตัดเอาไป เอาไปเฮ็ดแกงเฮ็ดหยังอยู่นะ ต้องมาตัดเอายามมื้อเช้า ข้าวโพดกำลังถอดฝักนะ มันก็บ่ค่อยงามปานใดนะคะ ทุกคน ข้าวโพดก็ได้นะ ปลูกไปตาม อ่า นั่นแหละพี่น้องเอ้ย นะคะ ปลูกไปตามยถากรรม <laughs> ใส่ปุ๋ยเอาพี่น้อง ใส่ปุ๋ยเอานะคะ พาพี่พาน้องเดินชมนิดๆหน่อยๆนะคะ ทุกคน ยามมื้อเช้าก็ได้ ผักปังสาวเดือนกำลังงามนะทุกคนนะ ธรรมชาตินิดนึงนะคะ กระเจี๊ยบกำลังออกหมากออกลูกพี่น้องเอ้ยนะกำลังงาม ถั่วเมื่อวานสาวเดือนก็เด็ดไปกินแล้วนะคะ ทุกคนถั่วนะ กระเจี๊ยบหน่วยนี้ก็แมงอิหยังมาเจาะกินแล้วพี่น้อง กระเจี๊ยบหน่วยนี้บ่อึดแต่แมง มาเบิ่งทางหลังแหน่ยังบ่ทันได้เฮ็ดค้างให้เพิ่นอยู่พี่น้องนะ อันนี้ก็ถั่วพุ่มนะคะ ทุกคนแตงนะบ่ทันได้เฮ็ดค้างเฮ็ดหยังให้ ยอดหมากบวบ บวบก็สิหนีไปทางใดล่ะ อ่ะ เลื่อยมาพี่ บวบกำลังเลื่อยกำลังงามนะคะทุกคนก็สิมาซับ อ่า หลุมปลูกหอมจักหน่อยก่อนนะพี่น้อง นะ สับหลุมปลูกหอมก่อน อันปลูกอันผักบุ้งก็บ่ค่อยอันนั้นปานใดบ่ค่อยงาม ก็สิปลูกหอมไว้ หอมออกหน่อแล้วนะทุกคนนะ สาวเดือนเอาหอมมาทิ่มไว้ กำลังออกหน่อ ปลูกลงไปซะ หอม หอมแขกนะคะทุกคนนะ นี่นะคะ วางลงไปเลย ปลูกง่ายๆนะคะ เพราะว่าเพิ่นอัน ออกอันหน่อแล้วนะคะทุกคนนะ ออกหน่อออกหยังแล้ว ออกฮากแล้ว เดี๋ยวเดือนมาทิ้งไว้ตอนฝนตกนะคะนี่ เสียบลงไปนะคะทุกคน เหลืออยู่สองสามอัน อุ้ย ฮากเพิ่นพี่น้อง เสียบใส่ไปนำหมู่นี้แหละพี่น้องนะ ปลูกได้เบิดเลยนะคะ เสียบลงไปเลย เดี๋ยวฮากเพิ่นก็สิไปเอง นี่ ปลูกว่าสิมาปลูกข้าวโพดก็บ่ทันได้มาปลูกนะคะทุกคนนะ เพราะว่าสาวเดือนปลูก <coughs> ปลูกไปก่อนหน้านั้นก็เริ่มสิแทงหน่อขึ้นมาแล้ว ข้าวโพดก็ได้ เอาโอเคส่ำนี้ก็ได้ นี่ข้าวโพดน้อยกำลังขึ้น ว่าจะปลูกข้าวโพดแซมไปนำนะคะทุกคนนะ ยอดบักอึกำลังลามเด้อพี่น้อง ดอกบักอึกำลัง ว่าสิมาตัดเอาก็บ่ทันได้ตัด ยอดบักอึกำลังงามนะคะทุกคนนะ นะ เดี๋ยวมื้อแลงบ่ายๆถ้านั่นสาวเดือนก็สิมาปลูกข้าวโพด ข้าวโพดน้อย แซมไปกับอันต้นผักต้นไหลนะคะทุกคนนะ ปลูกแซมไปเลยนะคะ ดินงามอยู่ เดี๋ยวสิมาปลูกข้าวโพดเลาะนี้แหละพี่น้องนะ นะคะมื้อนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะคะทุกคนพบกับสาวเดือนในคลิปต่อไปนะคะทุกคนค่ะนะ นะคะ สวัสดีค่ะ